เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากันแดดที่กันน้ำมีข้อเสียอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ กันแดดที่กันน้ำมันจะผสมตัว oil ทำให้ไปเกาะผิวหน้าได้ดีมากๆเลย เวลาโดนน้ำหรือว่าโดนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่ไหลหลุดออกไป ซึ่งเวลาเราล้างหน้าค่ะ มันก็จะทำให้ล้างออกยากมากๆ ถ้าหากเราล้างออกไม่หมดอะค่ะ มันก็จะเกิดเป็นสิ่งอุดตัน สิ่งสกปรก นั่นก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนั่นเอง ดังนั้นก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าหรือสบู่ค่ะ ที่มีกรดที่ไปช่วยรบเลือนเครื่องสำอางนั้นก็ยิ่งทำลายผิวหน้าของเราไปใหญ่เลย ดังนั้นค่ะ เราต้องเลือกใช้ครีมกันแดดค่ะ ที่ไม่กันน้ำซึ่งจะดีกับผิวหน้าเรามากๆเลย เพราะว่าเวลาล้างออกมันก็จะล้างออกง่าย แล้วก็ไม่เกิดสิ่งสกปรกหรือว่าสิ่งอุดตันนั่นเอง ดังนั้นแนะนำเป็นตัวกันแดดจีรังตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ซึมซาบไวสบายผิวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแถมเกลี่ยง่ายไม่อุดตันด้วยนะคะ ใครค่ะกำลังใช้ครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นหรือว่ากันน้ำอยู่ แนะนำตอนนี้เลย หากไม่อยากหน้าแก่รีบเปลี่ยนมาใช้กันแดดที่ไม่กันน้ำได้เลยนะคะ
กันแดดจีรังปกป้องผิวขั้นสุดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก และยังปกป้อง blue light ได้ด้วย คุมมันเนื้อบางเบาสบายผิว และช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใส และยังไม่พอค่ะ ยังป้องกันการเกิดฝ้ากระอีกด้วยค่ะ